ค่ะสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป random นะคะ เราจะมาดูกันว่าเส้นทางความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ ก่อนอื่นเลยขอเช็คพลังงานของเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันก่อน พลังงานของเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้จะเสียง เหมือนคนเจ็บคอหน่อยหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อย คุณน่าจะเป็นชาวราศีสิงห์หรือชาวธาตุไฟนะคะ คนที่ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะนะคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนแกร่งต้องบอกอย่างนี้เลย เป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็ มีความพยายาม นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำงานหรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ มีอำนาจในการสั่งการนะคะ สามารถควบคุมคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยมีลูกน้องบริวารนะคะ ตัวคุณนะ แล้วก็ คุณยังเป็นคนที่ เชื่อในเรื่องของความรักเนาะ หรือตอนเนี้ย คุณอาจจะมีความรักอยู่ก็ได้หรือในอนาคตนะคะ คุณจะเจอกับเนื้อคู่นะคะ หรือคุณกำลังรอรักแท้นะคะ รอเนื้อคู่ของคุณอยู่ก็ได้นะตอนนี้นะคะ อันนี้คือ พลังงานของคุณ คุณเป็นคนโรแมนติกนะคะทำงานเก่งนะ คุณอาจจะดูเข้มแข็งดูสตรองด้วยนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เส้นทางความรักของคุณจะเป็นอย่างไรคะ The Hermit นะคะ เส้นทางความรักของคุณ เส้นทางความรักของคุณนกมองว่า ตัวคุณเองยังศรัทธาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่ นะคะ นะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเสียใจผิดหวังนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่คุณก็ไม่ได้ยอมแพ้นะคะกับโชคชะตานะ คุณยังรอคอย คุณยังเฝ้ารอรักแท้นะคะ เส้นทางความรักของคุณน่ะ เหมือนกับว่า ถ้าคุณยังมีใครในใจนะคะ คนที่คุณยังรอคอยอยู่ คนที่จบกันไปแล้วเนี่ย นกว่ามีโอกาสนะ ที่จะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ค่ะนะ คนที่มีการพักเบรกความสัมพันธ์กันไป มีประเด็นกันไปเนี่ย มีโอกาสสูงนะคะ ที่คนคนนี้จะกลับมานะ เหมือนคุณก็ยังรักเขายังรอเขาอยู่นะคะ ก็จะมีชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนชาวราศีกัน ชาวราศีพฤษภค่ะ คุณรอใครบางคนอยู่จริงๆนะคะ จะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ใน ห้วงอารมณ์ที่เบื่อหน่ายนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ แต่คุณก็ยังไม่หมดศรัทธาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เป็นไปได้สูงนะคะ ว่าคนที่จบกันไปอย่างกระทันหัน เขาก็ยังรักคุณ เขาก็ยัง อยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ค่ะ เพราะว่าคนคนนี้ เป็นคู่ของคุณ ต้องบอกอย่างนี้เลย เพราะว่าไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เราเปิดไปก็คือ2ถ้วยนะ ไพ่เนื้อคู่คุณขึ้นมาแล้ว แล้วก็พลังงานก็จะเป็นคนเก่านะ ขอดู3ดาบคืออะไรคะ คนที่เคยมี เหตุการณ์นะคะ เสียใจเสียความรู้สึกกันไปนะคะ คนคนนี้เขายังรักคุณค่ะ เส้นทางความรักของคุณคือคุณจะเจอกับรักแท้นะคะ คนที่เป็นคู่สร้างคู่สมของคุณ ไม่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาในรูปแบบที่ จริงจังแล้วก็ชัดเจนนะคะ เขาต้องการที่จะ สร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคุณนะคะ อยากจะสร้างครอบครัวนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคน ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ นะ หรือคนที่แตกต่างจากคุณก็ได้นะ อย่างที่นกเคยบอกอะค่ะ Three of Swords เนี่ยนะไม่จำเป็นว่าเรื่องที่จะต้องเสียใจกันเนี่ยจะเป็นแค่เรื่องมือที่3ใช่อาจจะเป็นไปได้นะคะ ในเรื่องของบุคคลที่3ก็ได้ หรือการคบซ้อนนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินเรื่องของระยะทางนะ อุปสรรคในความสัมพันธ์ไม่เหมือนกันเนาะ นกมองว่าคนคนนี้แหละนะที่อาจจะเคย พักเบรกความสัมพันธ์กันไปนะคะ อาจจะด้วยอุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นที่ทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาไปต่อกันไม่ได้ แต่ตอนนี้ค่ะ คนคนนี้ เขาจะกลับเข้ามานะคะ เขาจะกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณ คนคนนี้ เขาต้องการคุณนะคะ ต้องการโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะ Two of Cups เห็นป่ะ เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ Justice ค่ะ ความชัดเจนนะ ความชัดเจน ความถูกต้อง ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณนะ คนคนนี้กลับมานะ คุณอาจจะกลับมาคบกันแบบ อาจจะมีการ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องแล้วก็ชัดเจนนะ บางท่านบางคนถึงขั้นแบบมีบุตรด้วยกันเลยนะคะ คือมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน สร้างครอบครัวร่วมกันนะ The High Priestess นะคะ Queen of Swords นกว่าตัวคุณเองก็ อาจจะไม่ได้ไว้ใจเขานะคะ ในการที่เขากลับมาครั้งนี้ คุณก็จะดูพฤติกรรมเขาก่อน ดูการกระทำของเขา ดูความจริงจัง ดูความชัดเจนนะคะ ที่เขาจะมีให้กับคุณ แต่แน่นอนนะคะ คนคนนี้เขาจะแสดงออกทั้งความรักแล้วก็ความชัดเจนให้กับคุณนะคะ ได้รับรู้ เขาจะแสดงออกว่าคุณน่ะสำคัญกับเขามากแค่ไหนนะคะ ถ้าคนคนนี้เคยเป็นคนเจ้าชู้ เคยเป็นคนที่ทำอะไรลับหลังคุณนะคะ นกมองว่าการกลับมาครั้งนี้เขาจะจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณมากๆนะ ก็มีชาวธาตุลมด้วยนะคะ เมถุนตุลกุมนะ บางท่านบางคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ เส้นทางความรักของคุณนะคะ ขอดูแนวโน้มหน่อย เหรียญ การกลับมาของใครบางคนนะคะ โอ้10 เหรียญ 10 ถ้วยนะคะ 2 เหรียญ แน่นอนนะคะ พลังงานค่อนข้างจะโดดเด่นไปทางคนเก่านะคะ หรือคนที่มีประเด็นกันไป ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเขาไม่ชัดเจนกับคุณ หรือเขาแอบทำอะไรลับหลังคุณเนี่ย นกมองว่าเหมือนกับตัวเขาเนี่ยค่ะ ได้ไป ตื่นรู้หรือไปเข้าใจแล้วนะคะว่า เขาทำให้คุณเสียใจนะคะ แล้วก็เขาทำอะไรลงไปเหมือนเขาไปมีสตินะคะ มีความเข้าใจแล้วว่าเขาทำผิดกับคุณ เขารู้สึกผิดนะคะ คนคนนี้นะ และการกลับมาครั้งนี้ของเขาอะ เขาชัดเจนค่ะหนึ่งดาบคือความชัดเจนการตัดสินใจนะคะ เขาจะไม่ลังเลหรือไม่ชัดเจนอะไรอีกต่อไปแล้วนะคะ การกลับมาครั้งนี้จะเป็นแค่ไพ่10เหรียญกับ10ถ้วยเลยค่ะนะก็คือความจริงจังความชัดเจนนะคะความสุขความ สมหวังนะคะจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ เขาพร้อมที่จะเลือกเขาพร้อมที่จะจริงจังชัดเจนแล้วก็เขาไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคแล้วนะถ้าเกิดก่อนหน้านี้ไม่ใช่เรื่อง ของการคบซ้อนหรือไปแอบทำอะไรกันลับหลังเนี่ย ก็อาจจะเป็นในเรื่องของอุปสรรคอย่างที่นกบอกไปนะแต่หนึ่งดาบขึ้นมาเขาไม่กลัวนะคะแล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆทั้งนั้นแล้วนะคะการกลับมาครั้งนี้ก็คือ การที่เขาจะ balance นะคะจะปรับตัวเข้าหาคุณแล้วก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ มีความเป็นไปได้ นะคะ เขาอยากที่จะ คือเขาจะให้ความสัมพันธ์นี้สมหวังให้ได้นั่นเองนะคะเขาตั้งใจแล้วนะคะหนึ่งดาบคือความจริงจังนะคะแล้วต่อให้มีอุปสรรคนะคะเขาก็ เลือกที่จะ สู้กับอุปสรรคนะคะเขาไม่ยอมแพ้จนกว่าเขาจะ ประสบความสำเร็จนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะเพราะว่าเขาเลือกแล้วนะคะที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา เพื่อที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะคนคนนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะนกก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขสมหวังนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ วันนี้นะคะนกขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับชมรับฟังนะคะแล้วก็ ทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจที่ดีนะคะให้กับนกนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ